ทุกคน อันนี้คือ ปาก อันนี้ทายานะคะ อันนี้ปากไม่รู้แพ้อะไร น่าจะแพ้กุ้งสดค่ะ วันนั้น วันนั้นกินซื้อกุ้งสดมาพี่น้อง มาตำ เอามาตำ ตำกุ้งสด พอกินเสร็จปุ๊บวันต่อมา คันยุบยิบยุบยุบยุบยิบ คันแล้วรู้สึกกับปากตึงๆกับพี่น้อง แล้วไปซื้อยามาทา ไปซื้อร้านเภสัช หมอร้านเภสัชจัดเอายาทาให้หลอดละร้อยซาวทาพี่น้อง ทาแล้วแหงเป็นคักก็เก่าอีก ดูสินี่ แล้วล่าสุด ไปซื้อร้านใหม่มาทา นี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้คือ นะคะ คัน คันยุบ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 พี่น้อง คันแล้ว คันแล้ว คันคันแสบแสบปวดปวดนะ เนี่ย